8. นาคสังยุต 1. สุทธกสูตรว่าด้วยกำเนิดนาคล้วนๆ กรุงสาวัตถี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย กำเนิดของนาคสี่จำพวกนี้ สี่จำพวกเป็นไฉนคือ นาคที่เป็นอัณฑชะเกิดในไข่ 1. นาคที่เป็นชลาภุชะเกิดในครรภ์ 1. นาคที่เป็นสังเสทชะเกิดในเถ้าไคล 1. นาคที่เป็นอุปปาติกะเกิดผุดขึ้น 1. ภิกษุทั้งหลาย กำเนิดของนาคสี่จำพวกนี้แล สุทธกสูตรที่ 1 จบ 2. ปณีตรสูตรว่าด้วยกำเนิดของนาคที่ประณีตกว่ากัน กรุงสาวัตถี ภิกษุทั้งหลาย กำเนิดของนาคสี่จำพวกนี้ สี่จำพวกเป็นไฉนคือ นาคที่เป็นอัณฑชะเกิดในไข่ 1. นาคที่เป็นชลาพุชะเกิดในครรภ์ 1. นาคที่เป็นสังเสทชะเกิดในเถ้าไคล 1. นาคที่เป็นอุปปาติกะเกิดผุดขึ้น 1. ในนาคสี่จำพวกนั้น นาคที่เป็นชลาพุชะเกิดในครรภ์ สังเสทชะเกิดในเถ้าไคล และอุปปาติกะเกิดผุดขึ้น ประณีตกว่านาคที่เป็นอัณฑชะเกิดในไข่ นาคที่เป็นสังเสทชะเกิดในเถ้าไคล และอุปาติกะเกิดผุดขึ้น ประณีตกว่านาคที่เป็นอัณฑชะเกิดในไข่ และชลาพุชะเกิดในครรภ์ นาคที่เป็นอุปปาติกะเกิดผุดขึ้น ประณีตกว่านาคที่เป็นอัณฑชะเกิดในไข่ ชลาพุชะเกิดในครรภ์ และสังเสทชะเกิดในเถ้าไคล ภิกษุทั้งหลาย กำเนิดของนาคสี่จำพวกนี้แล ปณีตรสูตรที่ 2 จบ